สวัสดีค่ะ นักศึกษาแพทย์ Natchaya Thanyapiwattana รหัส 6302077 วันนี้จะมาทำการสาธิตการตรวจภายในสตรี แล้วก็การทำ Pap smear ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้จะมี speculum ถุงมือสะอาด สไลด์ 95% แอลกอฮอล์ Ayres spatula lubricant gel และ normal saline ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มตรวจคนไข้นะคะ ให้ทำการแนะนำตัวก่อน จากนั้นตรวจสอบชื่อนามสกุลของคนไข้ว่าถูกคนหรือไม่ ตัวผู้ตรวจนะคะ ก็ถ้าในกรณีที่มีการสวมใส่นาฬิกาสร้อยข้อมือหรือว่าแหวน ให้ทำการถอดออกแล้วก็สวมถุงมือสะอาดค่ะ ในกรณีที่เป็นผู้ชายเป็นผู้ตรวจนะคะ ขอให้มีผู้หญิงมายืนด้วยขณะที่ทำการตรวจค่ะ แล้วก็ในการที่จะทำการตรวจแต่ละขั้นตอนให้ทำการแจ้งผู้ป่วยทุกครั้งค่ะ ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ก่อนที่จะเริ่มทำการตรวจภายในเดี๋ยวให้คนไข้ไปทำการปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จากนั้นมาขึ้นขาหยั่งให้อยู่ในท่า lithotomy ค่ะ จะเริ่มด้วยการคลำต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณขาหนีบก่อนค่ะ ว่ามีการบวมหรือว่ากดเจ็บหรือเปล่า จากนั้นจะสังเกตที่ลักษณะภายนอกค่ะ ดูการกระจายตัวของขนว่าปกติไหม ดูที่ labia majora labia minora แล้วก็ดูที่ perineum ค่ะ จากนั้นจะทำการรีดตัว urethral discharge ค่ะ จะใช้มือข้างซ้ายในการแหวกตัว labia minora ออก จากนั้นทำการรีดค่ะ ต่อมาจะทำการคลำ Bartholin gland ที่บริเวณ 4 นาฬิกาแล้วก็ 8 นาฬิกาค่ะ ว่ามีการบวมหรือว่ากดเจ็บหรือไม่ค่ะ ต่อไปจะเป็นการตรวจ Pap smear ค่ะ จะเริ่มด้วยการเลือกตัว speculum ให้มีขนาดเหมาะสมกับคนไข้ก่อน จากนั้นดูว่า speculum สามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่าค่ะทำการอ้าปากแล้วก็ขันน็อตดูค่ะ ว่าใช้งานได้ปกติแล้วทำการหล่อลื่นด้วยตัว normal saline ค่ะ ใช้มือข้างซ้ายแหวกตัว labia minora ออกค่ะ จากนั้นใส่ speculum ในแนว 45 องศาค่ะ เมื่อใส่ไปได้ระยะหนึ่งแล้วให้หมุนเป็น 90 องศา พอยไปทาง posterior ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนมือค่ะ แล้วก็ทำการอ้าให้เห็นตัว cervix ชัดเจนค่ะ แล้วก็ทำการหมุนเกลียวล็อกค่ะ โดยระหว่างที่ทำการใส่ตัว speculum ค่ะ ให้มีการสังเกตตัวบริเวณตัว wall แล้วก็ตัว cervix ค่ะ ว่ามีบวมแดงหรือว่ามีแผลอะไรหรือเปล่าค่ะ จากนั้นใช้ตัว Ayres spatula ค่ะ ใช้ด้านมนนะคะ หมุนไป 360 องศาที่บริเวณตัว ectocervix ค่ะ จากนั้นนำไปป้ายที่สไลด์ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วต่อไปใช้ด้านปลายแหลมค่ะ เพื่อไปกวาดเซลล์ที่บริเวณตัว endocervix ค่ะ หมุนไป 360 องศาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำไปป้ายสไลด์ โดยทิศทางที่ตั้งฉากกับเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนำสไลด์ไป fix ใน 95% แอลกอฮอล์ค่ะ ต่อไปจะเป็นการถอด speculum ออกค่ะ โดยระหว่างที่ทำการถอดให้ทำการสังเกตตัว vaginal wall ไปด้วยว่ามีตัวแผลหรือว่ามีการบวมแดงหรือเปล่าค่ะ เริ่มด้วยการขันน็อตออกค่ะ ถอยออกมาสักนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้มีการขูดตัว cervix ค่ะทำการหุบตัว speculum ค่ะ พร้อมกับการหมุน จากนั้นทำการถอดออกมาค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำ bimanual palpation ค่ะ จะเริ่มด้วยการหล่อลื่นด้วยตัว KY jelly ก่อนค่ะ จากนั้นใช้มือข้างซ้ายในการแหวกตัว labia minora ออกค่ะ ทำนิ้วเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วนำนิ้วกลางใส่เข้าไปประมาณ 1 ข้อนิ้วค่ะ จากนั้นตามด้วยตัวนิ้วชี้ค่ะ ทำการหงายข้อมือ จากนั้นจับให้ได้ตัว cervix ค่ะ ทำการขยับบริเวณ cervix เล็กน้อยค่ะ เพื่อดูว่ามีตัว cervical motion tenderness หรือไม่ แล้วก็จากนั้นนำนิ้วไปที่ตัว posterior fornix ค่ะ เราใช้มือข้างซ้ายค่ะคลำบริเวณท้องน้อย กดลงไปแล้วก็ดันให้ชนกับตัว cervix ค่ะ เพื่อหาขนาดแล้วก็หาตำแหน่งของตัวมดลูกค่ะ ว่ามีลักษณะคว่ำหน้าหรือว่าคว่ำหลังค่ะ จากนั้นนำนิ้วที่สอดไปไว้ทางตัว lateral fornix ค่ะ แล้วก็นำมืออีกข้างหนึ่งไปไว้ในทางเดียวกันค่ะ แล้วก็กดจากด้านบน เพื่อเช็คว่ามี adnexal mass หรือเปล่าค่ะทำอีกข้างหนึ่งในลักษณะเดียวกันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นการตรวจ cul-de-sac ค่ะ ให้ทำการหมุนไปเป็นลักษณะคว่ำมือคลำบริเวณตัว posterior ค่ะ เพื่อเช็คว่ามี bulging หรือว่ามีการบวม หรือว่ามีการกดเจ็บหรือเปล่าค่ะ จากนั้นก็นำนิ้วออกได้ค่ะ